ควยแม่งโอ้ my god แม่งด่าเรา
เฮ้ยการ
อย่าเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเพิ่งเข้ากันลมซ้ายก่อนลมซ้ายก่อน เออใจเย็นใจเย็นลมซ้ายก่อน
สองตัว
โอ้ยสัตว์
เยอะเยอะเยอะ
อีกไงแอดมันปั่นสองตัว
เร็วๆกูรอจับอยู่
มึงจับแล้วบอกกูนะ
มึงเข้าแล้วบอก
ผมก็รอจับเตะ
แอปเปิ้ลหน่อยแอปเปิ้ลหน่อย
เอาลุมไม่ได้ลุมไม่ได้ลุมไม่ได้เออ
ล่วง
เลย
เตะยัง
2 3เข้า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 เลย
กี่ยืนเฉยนะ
จับแล้ว
แล้วแอดติดหลับแล้วแอดติดหลับแล้ว
เอาแอด
โอ้ยตัดมันชูเลยอ่ะ
คนเลย มันโตไป
แม่งเปลี่ยนของไม่ทัน
ไหลหลอดว่ะแม็ก ควรต้องใส่ปีกบวก13อ่ะ
ตามอีกไม่ต้องตาม
เขาหินเลยเกี้ยมันเติมหน่อย
พี่บอลวาร์ปหลุด
เออเดี๋ยวพี่แก เราย่อแฝงเลยเราย่อแฝงไปเลย
เฮีย
อย่าให้มันแลนอย่าให้มันแลนอย่าให้มันแลน หุ่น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 เอาหุ่นก่อน
แล้ว
หุ่นติดดำอยู่จับอยู่จับอยู่ต่อยหุ่นหน่อยต่อยหุ่นหน่อย หุ่นไปแล้วเฮ้ย
ไอ้เลือกน้ำ
จับดำก่อนจับดำก่อน
ขังอยู่ขังอยู่
ขาวอยู่
ยิงหน่อยยิงหน่อยเดี๋ยวมันไอ้นี่
โอ้แหลกยืนค้างเนี่ย
เดี๋ยววิ่งมาบ้านแล้ว
ค้างแบบไม่โหลด
ให้สุรา
โหลดน่ะ
ค้าง
เดี๋ยววิ่งไม่เห็นนะ
เจเน่เจเน่เจเน่
มึงไม่เอาหุ่นก่อนจบเลยนะหุ่นมันขังอยู่หมวย แอดไปหินแล้ว
SF รวมอยู่
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
กี่
คน
รอจับมาดิรอจับมาดิเฮ้ยมันเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วหายแหลกแล้วหายแหลกแล้วหายแหลกแล้วแหวงเลยแหวงเลยหายแหลกแล้ว
จับแล้ว
หายแหลกแล้วจูล่า
เข้าแล้วเข้าแล้ว
มันเข้าแล้วนะ
skill ลง skill ลง skill ลงมาเลย skill ลงไปเราย่อแฝงเลยเฮ้ยมันจะเข้าโซนแล้วแจกแมงดาหน่อยจับหน่อยจับหน่อยลงไปจับหน่อยเบอร์แล้วลงไปจับยิงไปยิงไปหมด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 แล้วหมด
เกียร์ตัวหน้าโซนสอง
ค้างยืนเฉยเลยเนี่ย
กูไล่ดิได้แล้วกูไล่ดิได้แล้ว
จูนมันพ่นอยู่กลางโรงเห็นป่ะพี่จะเก็บไหม
โซนสองเคลียร์หาย
ตายว่ะแข็ง
ตาย
ลบแลนหน้าวับลบแลน
ยิงไปยิงไป
รู้ว่า
โยลุด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดหมด
จับอยู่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 ดิ
ดิฟมาหน่อยมันบัฟเทพอ่ะ
เจโรมาแล้ว
เฮียเจโรปี้ต่อเจโรปี้ต่อรีบเติมรีบเติม หมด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 
เติมมาเติมมา
ก็อตคอมแบทอยู่ที่ก็
มันมาวันนี้
ไม่อยู่ไม่อยู่ตรงมุมมาเห็นป่ะตรงมุม
หายไปไหนวะ
เคลื่อนหน่อยเคลื่อนหน่อย
อยู่ในตัวเดียวไม่เหรอ
ไปดูหินด้วยนะ
อยู่ในคอท่า
สวย
หินไม่ก็หลุดละ
โยหลุดอ่ะ
มันมีตัวไม่ติดหลุมด้วยกูดีแล้วยิงเลยโอ้โหตายหมดเลย
เหี้ย มีคนอยู่ดีละ
ตาย
หมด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 ต่อเลยต่อเลยเจลปี้มาเติม
ไปดูหินยัง
มาก่อนมาก่อน ตูนดูหินให้ตูน
ไอ้เหี้ยกูคนต่อยเมื่อกี้ ตายเป็นดงเลย
มาก่อนเติมมาก่อนเติมมาเติมมาเร็ว
แอดลูหินแอดลูหิน
เติมมาเลยเติมมาไอ้ตูนเข้าหินไม่เคลียร์ไอ้ตูนยิงไป
จับให้อยู่กูจับให้อยู่
เอ้ย
ทับดิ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 
ครับปัดกูหน่อยปัดกูหน่อยไอ้เบส
ตีหิน
เอามันนี่
มีแอดป่ะ
ตูน
ในหินน่ะ
เฮ้ยกูตาย
ไอ้เพชรเข้าไปได้เพชรเพชรเข้าไปก่อนดิเพชร
เอาตบแปะกันดิฮาร์โมนีข้างมัน
แอดตีหิน
ปิดดีเฟนเดอร์หน่อยไอ้เพชรเข้าหินหน่อยตูนมาไอ้มาเข้าหินดิโอ้ยกูบอกให้เอาหินก่อน
ปิดเดี๋ยวตาย
ปันลุ้น
แอน
กูยังค้างอยู่หน้าบ้านอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยแอดแอดแอดดิ
ไม้หินก่อนดิชูล่า
มากระไม้แหลกอยู่
safety ไปก่อน safety ไปก่อน เออ
เติมไปมันจะหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เนี่ยเอาดิเอาแอดดิแอดจับจับจับ
ดำ
เอาดิเอาดิชูดิจับให้แล้วชูเลยชู
ลงเล็กแล้วลงเล็กแล้วต่อย
เติมไม่ไหว
ไม่ตายโอ้ยไอ้สัตว์
แม่งมาเติมไวกว่าเราอีกว่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยไก่เหี้ยอะไรไม่ตายเลยกู
เสื้อไฟแตก
เติม
เร็วก่อนที่มันจะปิดเซฟ
เนี่ยเติมได้อยู่เนี่ย
โดนอะไร
ท็อปโผล่ยิงนี่ท็อป
ออกไปไหม
ไว้ท็อป
ร้อน
เติมมาดิโอ้ยยิงไปได้สัตว์
มาดิ
เติม
เติมมาดิเติมมาดิ
มันไม่ปิด
โดน
กูพายุอยู่กูพายุไว้อยู่
โดนใบว่ะ
วิ่งเข้าหินมาก่อนวิ่งเข้าหินมาก่อน
เอาหินมันปิดเซฟนะ
มันจะปิด
เติมไม่ได้อีก
ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อนชูล่าเข้าหินมาหน่อยชูล่าเข้าหินมาหน่อย
มันปิดจะปิดธงแล้วนะ
เอามาดิธงกูค้ำให้
มันกำลังได้อยู่
ดันออกไปดันออกไปดันออกไปกูพายุไว้อยู่เอาแอดก่อนดิเอาแอดก่อนเสื้อแตก
ค่อยๆเดินได้
หินจะหมดแล้วหินจะหมดแล้ว
เฮ้ยเนี่ยหินหมดแล้วเนี่ย
หินหมดแล้วไอ้สัตว์กูไม่มีเสื้อไฟเสื้อไฟแข็ง
เออมันปิด safe แล้วเนี่ย
เออ
ข้างในอยู่ปะเนี่ย
ข้างในอยู่ไม่เยอะ
ม้ามึงดูดบอล
ดันออกมา
เนี่ย
เราสปีดขึ้นมากันเลย
มันจะรวมมันปิด safe ได้แล้วนะ
บันก็จะหมด
หินเยอะไป
เตรียมดันเตรียมดัน มึงกดธงเติมก่อน
มันปิดเซ
ดันออกมาแล้วบอกด้วยกัน
บ้ามันบอลเดียวกันไม่ได้
หน้าบ้านอินดี้ลงหน้าบ้านอินดี้ลง
คนเลยคนนั่งเลย
เอ้าตก
เฮ้ยตึงหินไว้ตึงหินตึงหินไว้ก่อนตึงหินไว้ก่อน
โอ้ยติดแมงดาไม่ไหวแล้วเนี่ย
ตึงหินไว้ก่อน
ไหนแก้แมงดาหน่อยไหน
กดธงมาไอ้ก้อนไปกดธงระเบิดเข้ามา ล่าเราไปจับดิ
จับแล้ว
รอยอดหุ่นสะท้อนทั้งหมดแล้วอยอดที่เซฟอ่ะสะท้อนทั้งหมดแล้ว
ร เติมมาเติมมามันเตะติด
กูมาให้ขึ้นแล้วนะ
มาโยโย่มาโยโย่ ลงไปจับหน้าวัดหน่อยจับหน้าวัดหน่อยจับหน้าวัดหน่อย
จับแล้วจับแล้ว
เลย
จับแล้ว
มันจะไหล
ตายเลย
เว้ยไม่มีเสื้อไฟด้วย จับไปจับไปก่อนจับไปก่อนจับไปจับไปเติมมา
วิ่งหินเลยวิ่งหินวิ่งหิน
วิ่งหินมาวิ่งหินมา
ไปหินเลยไปหินเลยอย่าอ่อน
เติมมาเลยเติมมาเลย
ไปไม่ได้เหี้ยติดป้ายเติมมา
เสื้อไฟแตกเติมมาเต็มที่วอหินโยเข้าหินไม้หมดเลยเข้าหินไม้หมดเลย
ถึงไอ้บอลตรงนั้นน่ะ
เออ
ไม่ยืนบาเกียบอลเธอเข้ามาหน่อยที่ช่องนี้สองช่องแม่ลงมาข้างล่าง
มึงเข้าช่องนั้น
เข้า
ไม่ถึงไอ้บอล
ลงมาอีกลงมาอีก
เออนั่นแหละได้แล้ว ใครตายไม่รู้เรื่อง
ไปเอาหุ่นมันก่อนเอาหุ่นก่อน
จับแล้วจับหุ่นแล้ว
ทูล่ามาจับแล้ว
ต่อยหุ่นก่อนต่อยหุ่นก่อน
ปันหน่อยปันหน่อยปันหน่อย
หุ่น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 
อยู่บนซ้าย
หุ่นก่อนหุ่น
โอ้ยกลางวงแล้วคุณอ่ะ
ขังอยู่ขังอยู่
เบิร์นเบิร์นอุ้ยโดนอะไรวะ
มันต่อยมั้งหรือโดนอะไรไม่รู้อ่ะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
โอ้ยเชี่ยแม่งไทเกอร์กูอ่ะใครวะ
เกียร์ซ้าย
เติม
โยงใครไหมนะ
ซ้ายหน่อย
เติมเติมเติม
หมดหมดนะวะหมด
เติม
อุ้ย
ใครตัวขับโปนวะ
เกียร์
ให้มันเติมเติมเติมมา
สายหลุดหลังข้างบนอ่ะหลังข้างบนอ่ะ
เติมมาเติมมา
ติดเลยเฉย
เฮ้ยนาวะบนนาวะ
บอลแลนบอลแลนเลย มันเติม
ลงไปเอาข้างล่าง
โอ้โหหาย
ติดวับต้อมได้ดิ
ไม่ได้
ลงไปเอาข้างล่างเลยยืนโซเลยยืนโซเลยดูหินหน่อยดิ
เอ้ยพี่กูลงไปถัวนี่หว่าบนนี้มันเลย
วาร์ป
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวลงไป
นี่หินมีเรา
มัน
หินไม่หลุดไปวะ
เราเติมอ่ะ
เอาตัวเคลียร์ไปดูเรา
ไม่มีไม่มีฝั่งซ้ายไม่เท่าไหร่
ไม่เมื่อกี้ฝั่งซ้ายมาโดนนะ
วางซ้ายหน่อยโอ้
ไม่มีไม่มีออกไปเลยน็อต
ไอ้จูล่ามันหลุดไปแล้วอะจูล่า
โอ้โห
จับซ้ายเคลียร์
โอบีหายหมดเลย
หินไม่มีหินไม่มีออกเลย
แลนหน่อยล็อกแลน
เฮ้ยมันจับมันจับ มันจับเฮ้ยมันจับ
แข็งว่าแข็งว่า หุ่นซ้ายหุ่นซ้าย
โอ้ยตายหมดลงเลยซ้ายอ่ะ
ขวา
เติมมาเติมมา
โอ้ย
ทำยิง
เตะเนี่ยไม่ได้เลย
เออ
จับไปก่อนจับไปก่อนไปโยโย่ไปโยโย่
โดนปลายแม็ก
มาร์คจับดิมาร์ค โอ้เฮลไม่ตาย
อุ้ยก่อน
โอ้เฮลลูน
ไหวอยู่ไหวอยู่
เติมมาเติมมา
ไม่ขึ้น
ชูล่าชูล่า
โอ้ยเหี้ยแม่งใบกูแล้ว
เติมมาเติมมาได้กี่ทุกคนเติมมาเติมมาลูกอมไปก่อนรู้นะกดลูกอมไปก่อน
เติม ไล่ลงมาไล่ลงมา เว้ย ได้แตงโมไปรวมแล้ว
ไม่ต้องห่วงเปลืองกดไปก่อน
เฮ้ยลงมาลงมาก่อนลงมาพายุกลางก่อน จับกลางหน่อยจับกลางหน่อย กูโดนใบอยู่ว่ะ
อย่าไปเคลียร์กลางไปเคลียร์กลางลบแรงหน่อยครับ
เฮ้ยขึ้นมายืนกลางเลยขึ้นมายืนกลางเลย
หน่อย
ขึ้นยืนกลางบนทั้งหมดเลย
ติดอะไรไม่รู้ว่ะ
ปัดหน่อย
ระวังหุ่นระวังหุ่น
ปัดในมืออ่ะเออฟันปัดมัน
ระวังหุ่นระวังหุ่นระวังหุ่นกลาง
เออขึ้นมายืนบนเลยขึ้นมายืนบนทั้งหมดเลย ขึ้นมายืนกลางขึ้นมายืนกลาง
แก้แมงดาหน่อยแก้แมงดาหน่อยพี่ก๊อตอ่ะ
ลบแลนลบแลนลบแลน
ระวังชูล่า
ลบแลนหน่อยก๊อตลงถ่ายลงมาก่อน เอาชูล่าจับไปโซนเลยดิ
หุ่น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  กลางดงเลยหุ่นอ่ะ
ชาโดหลับต่อยดิ
โอ้ตัวจับชาโดเพียบเลยเนี่ย
เฮ้ยลบแรงข้างล่างหน่อย
บอลแรงขึ้นหน่อย เบิร์น ขี่ขึ้นแล้วได้ทุกคน
มันก็มันจะบอล
กูดิ้นแล้วกูดิ้นแล้วต้องระเบิดอ่ะ
เซฟไปเลย
เข้าไปเยอะไอ้ตูนเข้าหินไปตูน
กดไปเติมมาไว้
โอ้กูตาย
โอ้ยเหี้ยโดนปั่น
หินไอ้ตูนเข้าไปเชียงวะ
ชูล่าเน้นจับไปก่อนชูล่า
ตูนพูดดิ
เออคนกูจับข้างนอกให้อยู่
โอ้ยเหี้ยหินหลุดไปเยอะเลย ไอ้มาร์คลงหินไม่ได้มาร์ค
โดนตีอยู่นะ
เอ้ยเราได้อยู่นะ
กดลงมาได้อยู่ให้อยู่เนี่ย
ได้อยู่เนี่ย
โดนตีหินอยู่
เว้ยชาโดว์ใบกูอีก
เติมได้นะ
เติมมาดิเติมมาดิเติมได้อยู่
เจอดันลงเลย
บอลปล่อย
ปิดเซฟไม่ได้ไม่ไหว
มันปิดเซฟไม่ได้เนี่ยมาเลย
มันปิดเซฟไม่ได้
ขี่ให้อยู่นะ
1 นาทีเอง ยื้อยื้อ
มึงเติมมาดิมันปิดเซฟไม่ได้
ให้อยู่นะยื้อเข้ามา
เอมาลงไปเลยช่วยลงไปหินอย่างเดียวลงไปหิน
เราอยู่ได้อยู่ในคนอ่ะ
ไปหินแล้ว
เอมาแมงดาในห้องอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาชาโดว์เข้าไปมันเอาชาโดว์เข้าไป
ดันออกมาเลยดันออกมามันจะหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ยตาย
เซฟ
ดันได้อยู่ดันได้อยู่ตอนนี้
ถ้าดัน
เซฟได้นะ
ดันเลย
เซฟได้นะ
เยอะ
เฮ้ยมันติดหลับแล้วติดหลับแล้วโดนดันออกไป
ขยับออกมาเคลียร์
หินเยอะหินเยอะหินเยอะ
เข้าหินอย่างเดียวช่วยเข้าหินอย่างเดียว
โอ้ยเหี้ยมึงต้องเข้าหินมาเข้าหิน
ตูนเข้าหิน
มึงเข้าหินมาให้หมดเลยมึงต้องเข้าหินมาเคลียร์หินหลุดเยอะ
ข้างนอกเริ่มเคลียร์แล้ว
มันเคลียร์ได้เลยหินมันหลุด
โซนหินเอาไม่เป็นไร
ไม่มีดาบแตก
ขอขี้ต้อง
กี่ให้อยู่กี่ให้อยู่กี่ด้านล่างนะอย่าเอาเอง
ลบแลนหน้าวัด
ยิงข้างบนยิงข้างบน
ลบแลนหน่อยลบแลนหน่อย
โอ้สามารถออกไปตาย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เกมนี้ให้ละ
แต่มันปิด
ลบแลนหน้าวัดหน่อย
มาดันเข้าแล้ว
มันต้องมีคนลบแลนหน้าวัด
ขอขี้คนนึงดิหินน่ะ
เดี๋ยวที่หินจะไปให้
กี่ทีครับกี่ที
มันดันเข้าแล้วเยอะแล้ว
ได้อยู่
แมงดาอีก
เติมมาเติมมา
มันจะปิดเซฟนะ
เฮ้ยเอาหุ่นก่อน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 
เคลียร์ตรงนี้เลยเคลียร์ตรงนี้เลยกี่ให้อยู่เคลียร์
เอาหุ่นก่อนเอาหุ่นเอาหุ่นเดี๋ยวมันระเบิดโดนธนูอีก
เดินไปไหนแล้ว
โซนเติมมาดิอยู่หินไม่มี
เฟิร์นแก้แมงหน่อยเฟิร์นแก้แมงดาหน่อยครับ
หินเยอะ
ขึ้นไม่ได้